ทวีศักดิ์ไวยกูลค่ะ
ครับ
อายุเท่าไหร่คะ
ห้าสิบปีครับ
ห้าสิบปี
ครับ
คุณพี่ทำอาชีพอะไรคะ
ทำร้านเสื้อผ้ากีฬาครับ
ทำเสื้อผ้ากีฬาเนาะ
ไก่ดำสปอร์ต
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วก่อนจะทานตัวนี้พี่มีอาการเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
<coughs> เริ่มแรกเลยก็คือ เมื่อก่อนผมเล่นบอลให้ สโมสรชลบุรี
ค่ะ
แล้วก็สโมสรสิงห์เทโร
ค่ะ
แล้วทีนี้เกิดอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า แล้วก็ผ่าเข่ามาก็เล่นบอลไม่ไม่ไม่ได้ร้อย
อ๋อ ค่ะ
ครับ แล้วทีนี้ก็กินยามาทุกทุกยา
ค่ะ
<coughs> แล้วก็มีเหตุการณ์ในช่วงหนึ่งก็คือว่า วันหนึ่งเราไปเล่นบอลแล้วใช้กำลังเกิน เกินที่เรามีอยู่
หักโหมประมาณนั้นใช่ไหมคะ
<coughs> หักโหมหักโหม แล้วทีนี้ก็คือพอวันรุ่งขึ้น ร่างกายเรามันเหมือนกับว่า เส้นมันยึดทั้งตัวเลย
อืม ค่ะ
<coughs> เป็นเวลามาสองปี แต่ภายใน
สองปี
ใช่
โอ้ นานนะคะ
แต่ภายในสองปีเนี่ยเราก็ไปหาหมอจับเส้น หายานู่นยานี่มากิน
ค่ะ
นะครับ จนถึงณปัจจุบันนี้
ค่ะ
ผมก็ไม่สามารถกลับไปเล่นฟุตบอลได้
อ๋อ น่ะ สองปีมาแล้ว
ใช่
ยันถึงวันนี้
ปัจจุบันครับทีนี้
ค่ะ
เราไปสนามบอลเราก็ต้องไปนั่งดูเขาเล่น
ค่ะ
จากเราเคยเล่นให้เขาดู
ค่ะ
ครับ <coughs> แล้วก็ผมก็มาเจอ ยาดีบูน
ค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนาะ
ครับ ซึ่งเป็น ชนิดผง ครับ
อ๋อ ชนิดผง
กล่องหนึ่งมีห้าซองนะ แล้วทีนี้ผมก็ลองดู ลองกิน ลองกินเฉยๆ ทีนี้ <coughs> พอซองแรกปุ๊บ พอเรากินไปเช้าขึ้นมาเนี่ย ความรู้สึกมันดีขึ้น
ค่ะ
มันดีขึ้น เราก็กินต่อไปต่อไปต่อไป แต่ขาเราอะ <coughs> มันก็ยังคือปกติ
อืม
ยังวิ่งยังขัดยังเสียวฮะ
ค่ะ
พอซองที่สี่ปุ๊บ ซองที่สี่กินไป เช้าขึ้นมาร่างกายมันเหมือน คนปกติ มันเหมือนคนปกติ ผมก็ไม่รู้ว่ามัน
รู้สึกเลยใช่ไหม
รู้สึกได้เลยแล้วพอผม
ความเจ็บความปวดนี่ยังมีอยู่ไหมคะในสี่ซองเนี้ย
<coughs> ใช่ มันเหลือนิดเดียว
เหลือนิดเดียวแต่ยังมีอยู่ใช่ไหมอ๋อ
นิดนึง ใช่
ค่ะ
แล้วผมก็ไปเล่นเล่นฟุตบอลเล่นลิงกับเพื่อน
ค่ะ
สิ่งที่เราเคยทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ มันได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ครับ
จากที่เคยสองปีนั้น คือเล่นไม่ได้เลยนั่งดูเฉยๆ
ต้องดูเขาเล่น
อ๋อ ในสี่ซองนี้พี่กลับมาเล่นได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ ครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน <coughs> ในใน skill ที่เราเคยเล่น
มาก ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วพอหมดสองที่ห้า เราก็ดีขึ้น ดีขึ้น
ตอนนั้นพี่คิดหรือยังว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรยังไง เกิดจาก
<coughs> ใช่ผมก็คิดครับว่ามันเกิดจากอะไร แต่ทีนี้ เราเห็น ดีบูนรีวิวใช่ป่ะ
ค่ะ
เอ้ยเราซื้อมั่วๆนึกออกป่ะ
ค่ะ
ซื้อมั่วๆก็กินมั่วๆเหมือนกัน
ซื้อมั่วๆคือกินมั่วๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรใช่ไหม
ไม่คาดหวังเพราะมันหมดความคาดหวังแล้วว่ามันกินมาทุก
อ่าฮะ พอกินมาเยอะ
ทุกยี่ห้อแล้วว่า
อ๋อพี่ก็ทานมาหลายตัวแล้วเหมือนกันอ๋อ
โอ้เยอะ ครับในตอนนี้น่าจะมีแต่ยามั้งในตัว
อ๋อ
อืมแล้วทีนี้ว่า พอเรากิน <coughs> แล้วมันดีขึ้นใช่ป่ะ เราก็ทีนี้อยากจะบอกต่อให้เพื่อนๆนักฟุตบอล รุ่นเดียวกับเรารุ่นพี่เรารุ่นน้องเราเนี้ยให้มากินตัวนี้
ค่ะเดี๋ยว
นี่คือผลิตภัณฑ์ ดีบูน ครับ ชนิดผงครับ ที่ผมกินแล้วกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง ขอให้เพื่อนๆหายเหมือนผมนะครับขอบคุณครับ
เรียวมาก